ตัวมันเล็กก็จับค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ เราใช้ของ การติดก็ตามนี้เลยตาม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสิน ชุมแพ นะคะจะปิดร้านมานิดนึง สวัสดีค่ะวันนี้ร้านน้องหยกโมบายจะมาแนะนำฟิล์มติดหน้าเลนส์กล้องของ Oppo Reno นะคะ ตัวนี้จะเป็น Reno ห้า ค่ะ ที่กล้องมันนูนๆออกมาตรงนี้ค่ะ อันนี้เวลาเราวางมันชอบเป็นรอยเนาะ อันนี้เราก็เลยมีฟิล์มมา เดี๋ยวเราจะลองมาแกะติดดูว่าฟิล์มหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ว่าจะช่วย save ตัวเลนส์กล้องไม่ให้ลายได้ไหม นี่นะคะ ฟิล์มจะหน้าตาเป็นแบบนี้ ติดก็ตามนี้เลยตามรูปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ เช็ดทำความสะอาดแล้วก็วางตามตำแหน่งเลนส์ที่ให้มาเนาะ และนี่เรามาแกะดูสินค้าภายในกล่องนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง โอเค อ่า มีที่ติดฝุ่น แล้วก็มีเลนส์ มีอะไรอีก มีผ้าเช็ดหน้าเลนส์เนาะ อ่า ผ้าเช็ด แล้วก็ตัวเลนส์จะให้มาเป็นห่วงแบบนี้นะ เป็นวงกลมสามอันแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ นี่นะคะ ก่อนติดอย่าลืมนะคะ ทำความสะอาดตัวเครื่องให้ดี อย่าให้มีฝุ่นเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เราจะใช้ผ้าแห้งเช็ด ตัวมันเล็กก็จับค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ โอเค ได้แล้วหนึ่งวง มันจะเป็นเลนส์ที่ครอบเข้าไปในตัว เลนส์กล้องเราเลยค่ะลูกค้า แต่ว่าของมันชิ้นเล็กก็จะจับยากนิดนึงเนาะแต่ว่าเรื่องติดติดง่ายอยู่นะคะ แค่วางให้ตรงมันก็จะลงข้อไปเลย นี่ค่ะ วงที่สอง โอเค แล้วก็วงที่สาม ตัวนี้จะให้มาตรงอ่าสามเลนนะคะ เพราะว่าตัวเลนกล้องตัวเล็กนี่มันมันไม่ได้ยื่นออกมาเนาะ มันเรียบกับ body ตัวนั้นก็จะไม่มีมีรอยขีดข่วนเนาะ อ่า เลนที่สาม อืม โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราวางแค่ให้ตรงมันก็ติดง่ายนะคะ ลูกค้าตัวนี้ เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาเวลาเราวางเครื่องที่ถูไถไปกับโต๊ะอย่างเงี้ยเวลามันเป็นรอยก็จะเป็นรอยแค่ตัวกระจกที่เราติดไป เราสามารถลอกเปลี่ยนได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการติดฟิล์มกระจกหน้าเลนส์ของ Oppo Reno ห้า ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook ของทางร้าน แล้วก็ ไลน์ แล้วก็มีช่อง YouTube ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย